สวัสดีครับ ผมไซมอนคริสตี้ พิธีกรและโปรดิวเซอร์รายการ Four Wheel Drive ที วี และเป็นผู้คลั่งไคล้รถขับเคลื่อนสี่ล้อ ผมได้พบผลิตภัณฑ์ที่ผมชื่นชอบ ซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับยานยนต์ของคุณ หนึ่งในนั้นก็คือ Lanotec ครับ Lanotec สำหรับงานทั่วไป ซึ่งเรียกกันในชื่อ จี พี เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์หลักของพวกเขา และมีการใช้งานที่หลากหลายสำหรับเวิร์กช็อปทุกแห่ง ทั้งเป็นสารหล่อลื่นสำหรับการเจาะ บานพับประตู รางลูกกลิ้งประตู ข้อต่อหมุน คลายเครื่องมือที่ฝืด ป้องกันน็อตติดขัด และที่ลืมไม่ได้คือการหล่อลื่นเครื่องมือนิวเมติก ทั้งยังมีคุณสมบัติต้านทานการสึกหรอ Lanotec จี พี มีให้เลือกหลายขนาดและรูปแบบการใช้งาน ตามความต้องการใช้งานในเวิร์กช็อปและลำดับงานของคุณเอง ขวดฉีดด้วยมือ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร และถังขนาด ห้า และ สิบ ลิตร มีวางจำหน่ายในประเทศไทยแล้ว สเปรย์ขนาด สามร้อย มิลลิลิตร จะวางจำหน่ายในประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบสอง นี่คือผลิตภัณฑ์ของออสเตรเลีย ซึ่งใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติทั้งหมด จึงเป็นสารหล่อลื่นสำหรับงานประจำวันของคุณ เวิร์กช็อปทุกแห่งควรมี Lanotec จี พี อยู่บนโต๊ะงานพร้อมใช้งานทุกเมื่อ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมโปรดเยี่ยมชม lanotec ดอท คอม ดอท เอ ยู หรือบน Facebook หรือ YouTube ผลิตภัณฑ์ Lanotec ผลิตจากธรรมชาติและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ย่อยสลายได้และยังใช้งานง่าย